ค่ะเอาบุญมาฝากด้วยนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้ไปร่วมทำบุญทอดผ้าป่าที่พนัสนิคมนะคะกับท่าน นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะโอ้โหแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่นะคะ
ได้บุญขอบพระคุณ โอ
ก็คือ
้
กระเป๋าของ
ย่านลิเภาเหรอฮะหรือยังไงครับ
ไม่ใช่กระเป๋าเป็นใยสังเคราะห์แต่ว่าเป็นฝีมือการถักของกลุ่มสตรีที่อุดรธานีพอดีได้รับเชิญไปเป็นประธานเปิด
อืมสวยครับ อืม
สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ประชาชนชาวอุดรธานีแล้วเขาก็ให้มาเป็นของที่ระลึกจากอาจารย์นางอะนะฮะ
มอง มองผ่านนึกว่าชาแนล
ใช่แล้วสวยมากเลยเมื่อวานเจอท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านก็ใส่ผ้าถุงและใส่เสื้อผ้าลูกไม้สีขาวที่วัดก็สวยมากเลยนะมือท่านไม่ได้ถืออะไรบอกท่านนายกคะช่วยถือกระเป๋านี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ชาวบ้านหน่อยได้ไหมคะท่านก็ถือให้นะฮะหลังจากที่
เออ ครับ
ท่านไปที่วัดนั้นนะคะแล้วก็ท่านน่ารักมากกันเองกับมวลชนที่พบท่านไปทำบุญท่านพบท่านก็ดีใจโอ้ท่านตรงรีบไปขอหยอดขนมครกหน่อยเดี๋ยวเป็นภาพที่น่ารักมากนะ <laughs> ท่านก็สนใจใส่ใจกิจการแต่เราเป็นแผนกชิมนะคะท่านหยอดพอสุกปุ๊บเราก็ไปขอชิมขนมครกนะอร่อยมากเลยนะคะ
อืม
คนก็มารุมมาตุ้มเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ มีอีกภาพหนึ่งอันนี้เป็นมวลชนแฟนคลับของ TV24 ค่ะ
อ๋อ
เขาอยู่ที่ชลบุรีนะคะโอ้เขาบอกโอ้
ครับ อืม
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะทุกฝ่ายเลยของสถานีอะไรอย่างนี้นะคะก็ติดตามดูตลอดนะเล่าสู่กันฟังเขาก็ดู
ครับ
นะคะค่ะ นี่ก็เป็นการถ่ายภาพกับ แขกที่ได้ไปร่วมทำบุญในวันนั้นด้วยนะคะ
อันนี้วัดอะไรครับ วัด
ก็ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยว่าท่าน ยิ้มแย้มสดใสมากมีกำลังใจเต็มเปี่ยมนะคะแล้วก็อีกภาพหนึ่งที่ท่านถือกระเป๋านะคะท่านนี่เนี่ยฮะเห็นไหมใบ
มีไหมฮะอ๋อนี่เหรอฮะอ๋อ
นี้เลยค่ะเป็นเกียรติมากเลยนะคะใช่ใช่ใช่ที่
ใบนี้เหรอฮะ อันนี้ประมูลไหมครับ
จะเก็บไว้อย่างดีเลยเพราะว่าท่านให้เกียรติถือนะเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะว่าถ้าเราไม่ไปใช้แบรนด์เนมของต่างประเทศนะคะแล้วเราหันมาใช้งานฝีมือของสตรีไทยผู้หญิงไทยของเราซึ่งมีอยู่ทุกภาคหลายจังหวัดที่มีงานศิลปะ
<laughs> เออ ครับ
ทำด้วย hand มือนะคะซึ่ง
ครับทำด้วยมือ handmade
ใช่ handmade นะคะทำด้วยมือของกลุ่มสตรีไทยนี่ก็จะทำให้เงินสะพัดอยู่ในครอบครัวไทยของเรานะ
ครับทุกคนมีรายได้ฮะคนที่ทำครับ
ใช่ใช่ค่ะ รักมากเลยนะคะใบนี้นะคะ
โอ้โห
<laughs> สีก็สวยเลยนะคะค่ะค่ะใช่ค่ะ
สวยมากครับ ไม่มีประมูลนะครับ
ที่ ไม่ประมูลนะ <laughs> ยังไงก็จะต้องพยายามใช้บ่อยๆนะคะค่ะก็ถ้าจังหวัดไหนถ้ามีอะไรที่สวยๆอยากจะโปรโมทก็ส่งมาที่เล่าสู่กันฟังเราก็ยินดีที่จะเป็นสื่อในท่านนะคะค่ะแล้วก็พูดถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะก็เห็นสาร
ความสามารถคนไทยมีเยอะ ครับ
สื่อสร้างสารเพื่อไทยของพรรคเพื่อไทยนะล่าสุดเนี่ยนะคะก็เอา
ครับ
สารจากใจนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยถึงพลเอกประยุทธ์เอามาลงนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยนะฮะเห็นอกเห็นใจท่านนายกยิ่งลักษณ์มากเลยนะว่าเอ๊ะทำไม
อืม ครับ
ศาลก็ยังไม่ได้มีคำตัดสินอะไรออกมาแล้วทำไมถึงจะมีคำสั่งชดให้ท่านชดใช้นะอาจารย์ก็คงศึกษาใช่ไหมคะว่ามีหลายประเด็นนะคะในนี้ค่ะค่ะ
ครับผมตามอยู่ครับ คือประเด็นนี้เนี่ยเท่าที่อ่านดูนะครับท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็ได้ทำหนังสือถึงท่านนายก ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องการที่
ค่ะ
ดูว่าเหมือนว่ามีการแนะนำจากฝ่ายกฎหมายของท่าน ประยุทธ์นี่นะครับ
ค่ะ
ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย ว่าจะให้มีการใช้คำสั่งทางปกครอง มาสั่งในเรื่องให้ เรียกค่าเสียหาย
ค่ะ
นะครับจากกรณีจำนำข้าว นโยบายจำนำข้าวโดยให้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยต้องชดใช้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ ทำหนังสือไปบอกว่า ถ้าหากมันจะมีการดำเนินการเนี่ยนะซึ่งจริงๆแล้วทนายของท่านนายก ยิ่งลักษณ์ก็คัดค้านอยู่ตลอดเวลาว่ามันดำเนินการไม่ได้ แต่ว่าท่าน นายกยิ่งลักษณ์ก็เป็นคนที่เป็นนักต่อสู้
ค่ะ
เรียกว่าในสนามประชาธิปไตยก็จะไม่ไปไหน ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ เอาไปสู่กระบวนการยุติธรรมให้มันสิ้นสุดไปซะก่อนสิ ประมาณนี้นะครับว่า
ใช่ค่ะค่ะ
ถ้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยคือผ่านทางด้านอาญาไปก่อน
อืม
ว่ามีความผิดจริงไหมไอ้157เนี่ยมาตรา157เนี่ย
ค่ะ
นะครับ ถ้ามันมีตรงนั้นจริงนะครับก็มาว่ากันว่า มันมีค่าเสียหายหรือไม่เสียหายเพียงใดณขณะนี้มันก็หลายเรื่องถ้าประชาชนเขาติดตามนะครับแม้ผมเองก็ยังปวดหัวอยู่ว่าเรียกค่าเสียหายเนี่ยเรียกตรงไหนอย่างไร
ค่ะ
เช็คสต็อกเรียบร้อยหรือยัง
ใช่ค่ะค่ะ
ของที่ค้างอยู่เนี่ย นะเช่นข้าวเนี่ยนะครับถ้ามันเสียหายเนี่ยขายไปได้ถ้าข้าวมันเกิดแพงขึ้นมา นะครับแล้วมีกำไรมาเนี่ย จะเสียหายไหมแต่อย่างไรก็ตามท่านรัฐมนตรีครับ
ค่ะ
เรื่องนโยบายที่ดำเนินการให้กับประชาชนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องกำไรขาดทุนนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ต้องไปดูแลว่าอะไรเหมาะณขณะหนึ่งจะต้องช่วยกัน
ใช่
เราต้องยอมรับว่าชาวนาของเราเนี่ยอยู่มานานประเทศเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นชาวนาก็อยู่กันมาแล้วก็ประเทศเราก็เดินด้วยข้าวมาตลอดพลังของคนเนี่ยเดินด้วยข้าว
ค่ะ
ก็หมายความว่ายังไงเรากินข้าวถึงเดินไปไหนมาไหนได้
ค่ะ
นะครับไอ้แร่ธาตุอย่างอื่นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าณขณะหนึ่งที่พลังงานให้เนี่ยก็คือข้าวก็มาจากชาวนา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชาวนาเขาก็เหน็ดเหนื่อยนะคะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแล้วก็ปลูกข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็
ให้เรากิน
ทำให้เรานั้นมีข้าวกินทุกเม็ดทุกมื้อมีความสุขกันอยู่นะคะแต่ว่าชาวนาเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบมาโดยตลอดเลยนะคะแล้วก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็โดนข้อกล่าวหา ซึ่ง การรับจำนำข้าวเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุดมันจะต้องมีเป็นรอบเป็นรอบของมันนะคะแล้วก็เงินทุนนั้นก็เป็นทุนหมุนเวียนแต่ทำไมถึงมีข้อกล่าวหาเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยได้ชดใช้ค่าเสียหายค่ะและที่สำคัญ
ครับ อืม
สิ่งที่ท่านได้ท้วงติงออกมาเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ทางนักกฎหมายหลายฝ่ายนักวิชาการก็ออกมาสนับสนุนเห็นด้วยนะคะมันก็ใช่และที่สำคัญก็คือว่ามันน่าแปลกว่าทำไมส่วนราชการที่
ก็เห็นด้วยฮะฮะฮะ อืม
ได้รับความเสียหายไม่ปรากฏตัวออกมาแล้วยื่นฟ้องท่านล่ะ
ครับ
ไม่มีสักหน่วยงานเลยเพราะนั้นอะไรมันคือความเสียหายมันไม่มีหลักจากแต่ละกระทรวงทบวงกรมออกมาเพราะนั้นท่านนายกแล้วก็ให้ถ้า
ครับ มัน
นักวิชาการหลายฝ่ายนะบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ส่วนราชการที่ได้รับความเสียหาย
ครับ
จากการจำนำข้าวออกมาฟ้องเลยดีไหม
ครับ ครับ
มันจะชัดเจนกว่า
ครับ
ค่ะ
โดยหลักก็ต้องมีผู้เสียหายนะครับเมื่อบุคคลไม่มีก็ต้องเป็นองค์กรใดของรัฐเป็นผู้เสียหายสมมติอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมนิดเดียวครับท่านรัฐมนตรีครับก็คือว่านโยบายเนี่ยนะครับเวลาออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นนโยบาย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องการปฏิบัติก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับนโยบายมันผิดไม่พลาดไม่ได้หรอกครับเพราะมันเสนอแถลงต่อสภาแล้ว
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
กติกาเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นสมมติเราบอกว่าจะส่งทหารไปรบในต่างประเทศอย่างนี้นะครับสภาโอเคงั้นส่งไปเนี่ยถ้าคนไปตายจะฟ้องกับรัฐมนตรีหรือเปล่าจะฟ้องรัฐบาลหรือเปล่า
ค่ะ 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 ค่ะน่าเห็นใจใช่น่าเห็นใจเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนา15
ก็ทำไม่ได้
ล้านกว่าคนทั่วประเทศว่ากำลังได้รับสิ่งที่ดีจากนโยบาย ของพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลในยุคนั้นจำนำข้าวมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมีเงินใช้จ่ายมีเงินใช้หนี้มีเงินส่งเสียลูกสารพัดเลยเห็นไหมคะเศรษฐกิจก็โตขึ้นมาด้วยแต่ว่าพังคลืนลงไปก็เพราะว่ามีการขัดขวางไม่ให้มีการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะมีม็อบไปปิดธนาคารอะไรสารพัดเลยใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยและจนกระทั่งมีการถูกยึดอำนาจแล้วก็จะเอาผิดนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวนาติดตามอยู่นะคะเพราะเวลาไปไหนเจอชาวนาเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ ลืมตาอ้าปากได้ครับ
มาจับผมด้วยไหม ผมจะต้องคืนเงินให้นะ
เพราะเขาได้ตรงเขาได้ตรงได้เงินตรง
ผมพร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเงินมันอยู่ที่ผมแล้วอะนะคะอย่างเงี้ยผมผิดด้วยหรือเปล่าเนี่ยเป็นคำที่ประชาชนเขาก็สะเทือนใจมากๆเลยมีท่านรัฐมนตรียันยง พวงราช
ครับ
ท่านก็ได้มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ท่านจะเล่าให้ฟังว่าอย่าบิดเบือนนะเรื่องรับจำนำข้าวเนี่ยเพราะนั้นลองฟังท่านดูดีไหมคะ
อืม ดี
จากรายงานพิเศษในช่วงนี้ว่าอย่าบิดเบือนเรื่องรับจำนำข้าวค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
โอกาสลืมตาอ้าปากอย่างเท่าเทียมอาชีพอื่นของชาวนาไทย เป็นความปรารถนาของครอบครัวชาวนาตลอดมา เป็นความท้าทายฝ่ายการเมืองมาทุกยุคทุกสมัย และเคยมีนโยบายให้ความช่วยเหลือชาวนา เพื่อให้มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบาย มีเงินปลดหนี้ มีเงินใช้จ่ายอย่างเพียงพอ มีเงินลงทุนในการผลิตตามต้องการ แต่ก็หาความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมไม่ได้เลย จนกระทั่งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้กำหนดนโยบายโครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายสำคัญด้านเศรษฐกิจของประเทศ และเพียงแค่ 5 ฤดูการผลิตก็สามารถสร้างรายได้ให้ชาวนาและยังเกิดผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย แต่โครงการรับจำนำข้าวก็ต้องยกเลิกไปโดยปริยายเมื่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยถูกยึดอำนาจ และมีการกล่าวหาว่าโครงการนี้ทุจริต ทำลายวินัยทางการคลังสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศมหาศาล
ที่รัฐบาลใช้เงินไป 800,000 900,000 ล้านเนี่ย มันเป็นทุนหมุนเวียน เป็นทุนหมุนเวียนนะครับผมขอย้ำตรงนี้ก็คือ เมื่อเรารับจำนำคือเอาข้าวจากชาวนามาไว้เพื่อที่จะบริหารจัดการเนี่ย เราต้องจ่ายเงินให้ชาวนาเป็นค่ารับจำนำเนี่ยค่าข้าวไปเนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว ถึงมือชาวนาทุกบาททุกสตางค์ ก็คือประมาณ 800,000 กว่าล้านนี่ถึงมือชาวนาทุกบาททุกสตางค์ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับไม่ได้เสียหาย เพราะว่าความเสียหายมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันรั่วไหลไม่ถึงมือชาวนา รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ป้องกันปัญหานี้ โดยให้ชาวนาที่มาร่วมโครงการรับจำนำที่จะรับเงินค่าจำนำข้าวเนี่ย เปิดบัญชีไว้ทุกรายกับธกส. กับธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยนะครับทุกราย เพราะฉะนั้นเงินเมื่อมันไปถึงมือชาวนามันก็บรรลุวัตถุประสงค์ของ โครงการรับจำนำนะครับ ที่เราต้องการให้เงินถึงมือชาวนาเพราะอะไรก็เพราะว่าต้องการให้ชาวนาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น ชาวนาสามารถลดหนี้สินของตัวเอง ในขณะเดียวกัน ก็เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการเพื่อให้ราคาข้าวมันสูงขึ้น ตามประเด็นแรกที่เคยมีการบิดเบือนว่ากลไกตลาดมันแย่เนี่ย ผมก็ได้สรุปความว่า จริงๆราคาข้าวมันเพิ่มขึ้นอยู่ในตลาดแล้วเพราะฉะนั้นบรรลุวัตถุประสงค์2อย่างไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับก็คือ1เงินถึงมือชาวนา อันที่2ก็คือราคาข้าวเพิ่มขึ้น
รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้กำหนดวิธีการป้องกันความเสียหายไว้เป็นอย่างดีในทุกขั้นตอนการรับจำนำ โดยมีการควบคุมทุกกระบวนการจากเจ้าหน้าที่รัฐและภาคเอกชน เพื่อความเรียบร้อยของโครงการรับจำนำข้าว ที่มีวัตถุประสงค์ไม่ให้พ่อค้ากดราคารับซื้อข้าวเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
ก็มีการบิดเบือน อยู่ในสังคมเนี่ยนะครับเพื่อโจมตีโครงการรับจำนำข้าวว่า เราเนี่ยรับจำนำ ข้าว คุณภาพต่ำและให้ราคาสูงรับจำนำทุกชนิดความจริงไม่ใช่นะครับ การรับจำนำข้าวเนี่ย เป็นการรับจำนำเฉพาะชนิดข้าวที่มีปัญหาแล้วก็ที่มีปัญหาเรื่องราคาเพราะเราต้องการช่วยให้ชาวนามีรายได้สูงขึ้น ข้าวที่มีปัญหาอยู่เนี่ยข้าวหลักๆก็คือข้าวเจ้า โดยเฉพาะข้าวเจ้าโดยทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าว 5% นะครับ ข้าวเจ้า 5% แล้วก็ ข้าวหอมมะลิก็มีปัญหาเรื่องราคาอยู่บ้าง และข้าวเหนียวก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะกำหนดราคา แล้วรับจำนำข้าวตามชนิดที่มีปัญหานี้ในตลาด นะครับแล้วก็กำหนดเฉพาะ ชนิดที่ มีการ ทำธุรกิจค้าขาย เพื่อที่จะไม่ให้พ่อค้ากดราคา นะครับเพราะฉะนั้นข้าว ที่เราไม่รับจำนำเลยก็คือข้าวคุณภาพต่ำ
นายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สมัยนั้น มองว่าเพราะโครงการรับจำนำข้าวบรรลุผลมากกว่าจึงถูกใส่ร้ายว่าเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายแก่ประเทศ
โครงการรับจำนำข้าวนี่เป็นโครงการใช้ทุนหมุนเวียนนะครับ ไม่ใช่โครงการจ่ายขาดนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหารโครงการเนี่ย เพื่อบริหารสภาพคล่องก็หมายความว่าเพื่อให้มีเงินมาจ่าย ให้แก่ชาวนาซึ่งเอาข้าวมาจำนำได้ไม่ขาดมือเนี่ย รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวกระทรวงคลังเองหรือว่าธกส.เนี่ย ก็จะต้องมีเงินที่จะจ่ายให้ชาวนาอย่างสม่ำเสมอ คณะอนุกรรมการปิดบัญชีนี่มีหน้าที่ไปดูความต่าง ของรายรับรายจ่ายในแต่ละช่วงนะครับ ซึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็กำหนดว่าห้ามรายรับรายจ่ายเนี่ย มันห่างกันเกิน500,000 ล้าน แต่500,000 ล้านนี่ไม่ใช่ตัวเลขความเสียหายครับ เป็นตัวเลขส่วนต่าง ของรายรับรายจ่ายในโครงการซึ่งยังไม่มีการปิดโครงการจริง ในแต่ละขณะ เพราะว่าการที่จะปิดโครงการได้นี่ มันจะต้องขายข้าวจนหมดซะก่อนแต่นี่ข้าวยังเหลืออยู่เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ จริงๆที่มีปัญหาช่วงสุดท้ายของรัฐบาลที่บอกว่าไม่มีเงินจ่ายชาวนานี่ มันไม่ใช่ปัญหาว่าเราไม่มีรายรับรายจ่ายที่เหมาะสมนะครับ มันเป็นเรื่องการเมืองเพราะมีการไปปิด กระทรวงคลังบ้างไปปิดธกส.ไปปิดธนาคารออมสินไม่ให้เขาจ่ายเงินนี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นมันจริงๆก็คือว่าคณะอนุกรรมการปิดบัญชีที่กำหนดตัวเลขขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่กำหนดความเสียหาย เขาไม่มีหน้าที่คำนวณค่าเสียหายเลยนะครับ
โครงการรับจำนำข้าวของพรรคเพื่อไทยได้สร้างความประทับใจให้แก่ชาวนาทั่วประเทศ และได้สร้างกลไกตลาดให้เข้มแข็งเพราะชาวนาสามารถขายข้าวได้ราคาดี สวนกระแสที่ถูกกล่าวหาว่าทำลายกลไกตลาดโดยสิ้นเชิง
เพราะว่า ตลาดข้าวนะครับ มีกลไกที่อ่อนแอมาก ในช่วงมาตลอด 20-30 ปีนี้ เราจะเห็นได้ว่า ชาวนาซึ่งเป็นผู้ผลิตผู้ขายข้าวตัวจริงนี่นะครับ มีอำนาจต่อรองน้อยมากหรือแทบไม่มีเลย เพราะว่าชาวนาเนี่ย หนึ่ง เป็นรายย่อยสักประมาณสักเกือบ 100% นะฮะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นรายย่อย ทุนน้อย ต้องไปยืมหนี้ กู้สินเข้ามานะครับเพื่อที่จะ ปลูกข้าว อันที่สองก็คือ กลไกตลาดที่แท้จริงเนี่ย ชาวนาจะต้องมีอำนาจต่อรองก็คือว่าเขาจะต้องมียุ้งฉาง มีลานตากข้าวสามารถที่จะทำให้ข้าวแห้งทำให้คุณภาพดีจะได้ราคาดี เขาจะต้องมีเครื่องมืออบข้าวเขาจะต้องมีโรงสี ชาวนาต้องพึ่งคนอื่นหมดครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีอำนาจต่อรองครับตลอดสายการผลิต ในฐานะของผู้ผลิตแล้วเป็นที่จะเป็นผู้ขายเนี่ย ชาวนาก็เป็นลูกไล่ของโรงสีหรือของพ่อค้าข้าวท้องถิ่นที่จะไปซื้อมา ในขณะเดียวกันโรงสีซึ่งเป็นคนกลางแล้วก็ผู้ผลิตระดับกลางเนี่ยนะครับ ก็เป็นลูกไล่ของผู้ส่งออกข้าว หรือของคนที่ทำข้าวถุงคนที่ผลิตข้าวขาย นะครับ มันก็จะต่อเนื่องกันไปนะครับผู้ส่งออกข้าวเราที่คิดว่าตัวเองว่าเป็นคนกลไกตลาดที่เข้มแข็งเนี่ย จริงๆก็อ่อนแอครับในระดับโลกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาข้าวไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับราคาสินค้าอื่นๆนะฮะสินค้าทั่วๆไปเนี่ยนะครับราคาข้าวไม่ได้ขึ้นมาเลยแทบจะเป็นเรียกว่า 10-20 ปีเนี่ยราคาตกต่ำตลอดราคาจะอยู่ประมาณ ข้าวเปลือกเนี่ย ตันละประมาณ 5,000 6,000 เท่านั้นเองนะครับ เมื่อมีการรับจำนำข้าวตามรัฐบาลยิ่งลักษณ์รับจำนำข้าวเนี่ย ราคาตลาดข้าวเปลือกในประเทศเนี่ย ก็จะขึ้นมาประมาณตันละ ถึง 9,000 หรือบางครั้งก็ถึง 11,000 เพราะฉะนั้นกลไกตลาดข้าว ในช่วงที่มีการรับจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย กลไกตลาดเข้มแข็งขึ้นเพราะว่ามันทำให้ชาวนามีอำนาจต่อรองมากขึ้นราคาสูงขึ้น
โครงการรับจำนำข้าวไม่ได้เกิดขึ้นสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นครั้งแรก เคยมีโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลในอดีตมาแล้ว แต่วิธีการแตกต่างกัน คือในอดีตรับจำนำต่ำกว่าราคาในตลาด แต่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรปรับปรุงให้รับจำนำในราคาสูงขึ้น เป็นประวัติการในวงการทำนาไทยในรอบกว่า 10 ปีที่ราคาข้าวไม่เคยสูงขึ้นเลย
ทุกรัฐบาลต่อเนื่องกันมาก็มีโครงการรับจำนำ แต่มันเป็นการรับจำนำในลักษณะที่ไม่ค่อยได้ผล ที่ไม่ค่อยได้ผลเพราะว่าหนึ่งจำนำรับจำนำราคาต่ำกว่าราคาตลาด มาคิดดูดีๆถ้าจำนำต่ำกว่าราคาตลาดเนี่ย มันจะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นยังไงล่ะครับไม่มีใครมาจำนำ พ่อค้าก็ไม่ถูกกดดันให้ไปซื้อแข่งกับรัฐบาล ส่วนที่มันบิดเบือนส่วนหนึ่งเนี่ยไปคิดว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย เริ่มโครงการรับจำนำเป็นครั้งแรกความจริงไม่ใช่ครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นการปรับปรุงโครงการรับจำนำซึ่งมีมาช้านานให้ได้ผล พูดง่ายๆก็คือทำให้มันเข้มแข็งขึ้นโดยใช้ยาแรง ใช่ไหมครับแต่เดิมเนี่ยเราแบบจิ๊บจ้อยอ่ะ คือ ชาวนาเกือบตายแล้วอ่ะนะครับราคาข้าวก็ไม่ขึ้นสักที ชาวนาก็ติดหนี้ติดสินเนี่ยยังไปใช้ยา ปวดหายาพื้นบ้านน่ะมันใช้ไม่ได้ มันจะต้องมีการเหมือนกับเป็นผ่าตัด เหมือนกันก็คือใช้ยาแรงขึ้น ให้ราคาสูงขึ้น เทียบเท่ากับเรียกว่าที่เขา ราคาข้าวไม่ขึ้นมาเป็น10 ปีเนี่ยมันต้องให้เขาสูงขึ้นสิครับ นะฮะคนงานหรือว่าข้าราชการยังต้องการเงินเดือนขึ้นปีละ 5% 10% นี่เขาไม่ได้ขึ้นราคามาตั้ง 10-20 ปีเนี่ยไม่ให้ขึ้นราคา หรือขึ้นราคาต่ำๆได้ยังไงล่ะครับ มันต้องให้ขึ้นเขามีรายได้อย่างน้อยที่สุดถ้าสมมติว่า ไม่รวยก็ให้เขาสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินนะครับแล้วก็สามารถจะ เห็นหน้าเห็นหลังนะครับตั้งตัวได้บ้าง ซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าที่มันได้ผลคือตรงนี้ครับ ก็คือชาวนาเนี่ยได้ประโยชน์ เต็มๆอย่างที่ผมเรียกว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยครับ
พรรคเพื่อไทยจะยังคงนโยบายพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรทุกสาขา รวมทั้งอาชีพชาวนา ให้เป็นอาชีพที่มีความมั่นคงและยั่งยืน เนื่องจากภูมิประเทศของไทยเอื้อต่อการเกษตรกรรม และสามารถพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นแหล่งสำรองอาหารให้แก่ชาวโลกในอนาคตได้เป็นอย่างดี
ค่ะเมื่อเข้าใจชัดเจนอย่างนี้ เราเอาใจไปอยู่ที่ประชาชนที่ยากจนมานานมากทีเดียวก็คือชาวนา นะคะพี่น้องชาวนาตอนนี้เนี่ยเขาทุกข์แสนสาหัสมากบางคนเนี่ยนะคะหมดเนื้อสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วเพราะว่าหนี้ล้นพ้นตัว
ครับ
นะคะก็อยากที่จะให้นโยบายรับจำนำข้าวกลับมาโดยเร็วก็เป็นเรื่องของผู้บริหารประเทศแล้วล่ะอาจารย์
ครับ
นะคะว่าจะทำอย่างไรจะช่วยเหลือชาวนาอย่างไร
ในขณะนี้ก็เห็นเป็นลักษณะของการเอาเงินลงไปช่วยนะครับบอกว่าเป็นประชารัฐนะครับก็ยังดูอยู่แต่ว่า
ค่ะ
อันนี้ถ้าถามว่าพรรคเพื่อไทยยังคิดมั่นในเรื่องนี้ไหมก็ยังจะดำเนินการอยู่เพราะเราเชื่อมั่นว่า
ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าถ้าหากว่าทำครบ4 ปีที่เป็นอย่างแต่เดิมนะครับทุกอย่างก็จะเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า สังคมก็ดีนะครับประชาชนก็จะมีรายได้ชาวนาก็จะได้ลืมตาอ้าปากได้
ใช่ค่ะค่ะก็เรียกว่าทุกคนมีประชาชน อยู่ในหัวใจ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็จะพยายามนะคะทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้สามารถนำนโยบายดีๆกลับเข้ามาให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือรอโอกาสใน ครั้งหน้าถ้ามีการเลือกตั้งนะคะนี่ก็ ถือว่าเรานำเรื่องเกี่ยวกับการรับจำนำข้าวไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติไม่ได้กระทบต่อวินัยทางการเงินการคลังและไม่ใช่เป็นการจ่ายขาดแต่เป็นทุนหมุนเวียนนะคะขายข้าวได้ปุ๊บก็เอากลับมาใหม่ขายข้าวได้ปุ๊บกลับมาใหม่อันนี้เป็นเรื่องที่ ชาวนา ชื่นชมแล้วก็ประทับใจแล้วก็รอนโยบายนี้อยู่นะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชม เล่าสู่กันฟังของ TV24 สถานีประชาชนนะคะขอได้รับความขอบคุณจากดิฉันลดาวัลย์วงศ์ศรีวงศ์และก็ดร.
วิโชติวรรณโนครับ
วิโชติวโนนะคะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ